สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nadech Stardust นะครับผม วันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศในงานแต่งงานสุดโรแมนติกของคู่รักคนดัง หมาก ปริญ และคิมเบอร์ลี่นะครับผม ที่จัดขึ้นที่ Villa Bonomi ริมทะเลสาบประเทศอิตาลีนะครับผม บอกเลยว่าบรรยากาศของงานเต็มไปด้วยความรักและความสุขสุดๆครับ ในงานนี้เราจะได้เห็นความน่ารักของทั้งคู่ และงานนี้มีความพิเศษที่ไม่สามารถมองข้ามได้นั่นก็คือ การปรากฏตัวของณเดชน์และญาญ่าคู่รักขวัญใจแฟนๆ ซึ่งถือว่าเป็นการเป็นมา ขออภัยครับ ซึ่งถือเป็นการมาเป็นแขกสำคัญในงานนี้ ณเดชน์และญาญ่าก็ไม่พลาดที่จะมาในลุคสุดชิคและดูสง่างาม ในชุดที่เหมาะสมกับบรรยากาศงานสุดหรูนะครับผม บอกเลยว่าทั้งคู่ไม่เพียงแค่เป็นที่พูดถึงในวงการบันเทิง แต่ยังเป็นคู่ที่แฟนๆทั่วทั้งประเทศต่างชื่นชอบและคอยติดตามกันอย่างใกล้ชิด ในช่วงนี้หลายๆคนคงจะได้เห็นภาพณเดชน์และญาญ่าที่เต็มไปด้วยความสุข ร่วมเป็นกำลังใจให้คู่บ่าวสาวในงาน ที่อบอวลไปด้วยความรักและความหมายสำคัญในครั้งนี้ เราก็หวังว่าสองคนนี้จะได้แต่งงานตามเพื่อนซี้ไปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรานะครับผม เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสาร และกิจกรรมต่างๆ ของณเดชน์และญาญ่านะครับผม ขอบคุณครับ